ดูดิดูบุหรี่
เกมท้ายนี่เกมท้ายแล้วชนะหรือแพ้สัญญากันว่าจะไม่โกรธกัน
เออชนะแพ้จะไม่
มันเป็นไปได้ไงว่าในการที่เราจะชนะในเกมที่แบบเขากด GG ให้เราชนะ
ไอ้เต้ยยื่นมือขวาเข้ามาไอ้แว่นยื่นมือขวามา
เออ
ถ้าเกมนี้แพ้ชนะเราจะไม่โกรธกัน
เออ
โอเค
ห้ามโกรธ
เฮ้ยสู้ไอ้แว่นสู้ไม่สู้
เอาเจอตี้ใหม่ว่ะอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนอาจจะเก่งก็ได้นะช่วง
ไอ้หน้ายิ้มยิ้มอาจจะเป็นมาซาก็ได้นะไอ้หน้ายิ้มยิ้มเนี่ยอาจจะเป็น
มาซาหนักกว่าชื่อเก่าอีก
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชื่อหน้ายิ้มยิ้มเนี่ย
อาจจะเจอมาซากับไอ้นู่นนะ
ไอ้ทอยมาซาหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยนะ
ถามเขาว่าอะไรอ่ะ
ถามว่าพูดอีสานได้ป่าว
ว้าวบ่ได้
เลือก
ว่าบ่ได้
เฮ้ยมันอะไรเอ่ยแบบคนจีนเปล่าวะ
เดี๋ยวไอ้เล่นตัวดีเลย
กีฬามึงนอนเถอะมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยไม่ได้ว่างมานั่งเล่นกับมึงทุกวัน ใจกูจะแตกอะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่มันเล่นในโอ่งก็มึงอะดักบ่อยนะเว้ย
กูแก้กดลิฟต์มันอุ้ยยูกดฮีโร่อะไรของยูเนี่ย
ยูกดตัวอื่นบ้างเหอะ
โอเค
เมทตัว
เป็นด่านะนี่บอยพี่ตี้ไม่ใช่คนไทยแน่เลย
เออไม่ใช่คนไทยพวกมันอาจจะเลิกแล้วเพราะว่าให้เราเล่นเอากำลังใจก่อนเกมนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีกำลังใจ
กูม็อบมึงจะแอดจัดไหมม็อบความหนักนะแม่งกูต้องเล่นดีเคนำให้เอาไหมเอาตัวไหน
มันตีห้าไม่ได้ตลอดหรอกไอ้พวกเนี้ย
ได้หมดได้หมดน้องรักได้หมด
กว่ามันจะรวมตัวกันอีกนาน
เอาจักพี่
ทำไมเอาจักอ่ะ
เอาจักมีแต่กูบอกอาจารย์มีทุกคนบอกเอาจักหมดแต่มึงไม่เล่นมึงเล่น PL
ตรงไหนวะ
เอาม็อบเอาแต่พี่
เอาม็อบอ่ะเอาม็อบอ่ะ
เราไม่มีตัวหน้าเลย
เอาแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
อะไรก็ได้ที่ไม่เอา BL ร้อง
เอาอะไรเอาอะไร
ไม่เอาโหอ่ะไม่เอาแบบร้องแบบโหยหวนนะไม่เอาอ่ะ
ดีถ้าเกมนี้พี่ผิดพลาดอะไร
ผมว่าสักสถิติแล้วตีห้าพี่หน่อยไม่โหดว่ะ
ขอขมาด้วยนะดีถ้าพี่ผิดพลาดอะไร
ถ้าแพ้เกมนี้ไลร่าอาจจะไปดูดมาก็เป็นได้
ได้เลยครับ
ไม่ค่อยไหวแล้ว
ได้เลยครับดีได้เลยครับ
อะไรนะ
ไอเตอร์อยู่
มันเดินไปเสิร์ฟ
เราอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ได้ผมเล่นเมดูคือผมอันนี้ safe zone ผมละเมดูอ่ะ
เกมเมื่อกี้เราไม่มีภาพ
มึงฟังกูนะเมื่อกี้ลิสมันเดินไปตายทีม warp ลงมามันตายแล้วมันเดินมาซ้ำอีกรอบมันตายแล้วมัน warp ลงมามันตายแค่นั้นแหละ
นี่มึงไม่ได้ดูคลิปชัวร์ใน YouTube ที่เคยมีนะ rerun เนี้ยกูไม่บ่นพี่มาร์ทนะ อันนี้คือกูใจเย็นนะตอนพี่มาร์ทตายพี่บอกโอ้ตัวกูบางตัวกูบางอ่ะกูไม่เคยบ่น มึงต้องหัดใจเย็นบ้าง
มึงต้องใจเย็นบ้างจะใจร้อนตลอดเหรอไอ้เหี้ย
ใจร้อนให้แค่แชทใน YouTube พอแค่นั้นแหละ
ต่อยกับมันเหรอเนี่ย
เออ
ไม่มึงไม่รู้ไปต่อยกับมันแล้วเหรอป่านเนี้ยไอ้เหี้ย
จริง
กูยังใจเย็นเลยมันด่ากูมันด่ากูแท้ๆมึงต้องหัดใจเย็นบ้างแว่น
กูไม่เคยกลัวกับใครเลยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะแต่ตอนนี้กูหลอนไปหมดแล้ว ความกลัวเข้าครอบงำมาเฉยเลย
เมื่อก่อนโดนดักโดนอะไรคือไม่นั่งเช็ครายชื่อนะว่าคือใคร
มาเถอะมึงจะอยู่ทีมเดียวคนละทีมไม่ติดใจเลยเลยเว้ย
แต่เดี๋ยวนี้คือไอ้โตไอ้แบร์ไอ้โตไอ้แบร์ดิน
เรา reset ได้ไหม
โตแบร์ดินไฟ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับตอนนี้
ไม่ตอนนี้เรา reset แล้วโอเค reset แล้วมึงเห็น
หลอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ไอ้นี่มึงหนักมาตั้งแต่ในแล็กแล้วเว้ยกูรู้นี่ใครพี่มาใช่ไหม
พี่เองจำกันไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
เจอแป๊บเดียวจำไม่เจอกันเกมเดียวจำกันไม่ได้แล้วเนี่ยเตย
ไม่เป็นไรพี่ตายได้เรียนผมไม่ว่า
เฮ้ยคิดต่อว่ะ
พี่ได้ตัวนี้
โอ้โหเตยพูดเองนะว่าตายได้พี่
ตายได้ไม่ได้ว่าอะไร
ไอ้ตาย
ว่าอะไรพี่
เฮียแม่งเดินมาสโลกู
มัน
กูจะไปแคมป์ไม่สัตว์เออจะมาบล็อก
พี่ไหนๆก็มาแล้วเอาของมันได้ดิดับละโอเคพี่เข้าวัดแล้วใช่ไหม
โอ้ยไอ้เฮียเต้ยมาเนี่ยพี่กันเน็ตไปพี่กันเน็ตไปเต้ยไล่ยิงเต้ยต้องยิงเต้ยยิง
แล้ว น่าจะ
นี่มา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 นี่กิฟมันไม่ดีเดี๋ยวข้ามได้เดี๋ยวข้ามมาได้แล้วนะมีมัน
โอเค
ตีมันตีมัน
เฮ้ยได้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 
พี่ได้สองเลยมั้งแต่ติ๊ก9อันพี่เดินตามไปก่อน สวย
มาหยิบเข้ามาแล้ว
ถ้าเป็นรับเลนตัวอื่นกูบอกเลยว่ากูเป็นขี้แน่นอนเพราะกูจะโดนสโลว์เป็นขี้
เกมนี้พี่ตัดตัวไปได้
ได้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 ตัดให้ตัดให้กำลังเดินไปกำลังเดินไป
พุช
เอามาดิเอามาดิ
พี่จะตายปะน่ะว่าโดนไอ้เหี้ยเนี่ยสอยกลางทางอีกสัส
เมดเดินไปไม่ทันแล้วว่าน่าจะทันอยู่นะเมดเอาบนพี่เอาล่าง
วิดดัมวิดดัม
ส้ม
ไม่ใช่ไหมโลตัส
ไอ้ยี่ดูคอยจัด โดนพี่มาไปดับ
สี่พี่
แม่ดูสองกองติดกันตามไปก่อน
อู้เย็ดแม่กดสติ๊กก็ไม่กดดอกบัวไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห
ชายไปไหนไม่รู้
ทิ้งเลยก็ได้นะ
ดีมันไม่มีกรีดไอ้สัตว์ กูไปดีกว่า
ข้างล่าง
พี่มาร์ทผมขอมะม่วงได้ไหมก่อน มึงแม่งเป็นแบบเป็นลิสที่อายุสั้นที่สุดอ่ะ เฮ้ย
ไอเมดมึงก็ได้สองตัวนะเว้ยเออพี่สละชีวิตไปแล้วอ่ะ พี่สละกายสังขารให้มึงเลยเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
เมด
หัวเมด
เออ
โอเคคุ้มกับที่กูสละกายสังขาร
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยังอยู่อีกไอ้เปรต เมดไหนหมด
มันมาแล้วเต้ย
ออกท่าออกท่านะออกท่า
มาไปแล้ว
ออกเลย
ว่าไงเต้ยมีสาวไหม
ไม่มี
มีปอง
เฮ้ยไรล่ะทำไมอยู่ตาย
มีเนี่ยมีสาวลิสนี่
แปลว่า ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นคำด่า
ใครบอกกู
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่มีใครบอก
สี่ตัวล่างอันนี้กูขึ้นมาดันป้อมบนได้ป่าวะหรือว่ามึงไม่อยากดัน
ได้ ได้
ข้างหลัง
ตาย
He has rabbit ไปไหนแล้ววะ
เจอมีของอยู่นะไอ้สัตว์ทำเป็นเล่น
มี smoke นะ ลองไหมแต่ไม่มี ultimate แล้ว มาตายูยังไม่ได้ใช้เชนอีกเหรอฮัลโหลกูจะใช้เกมหน้าเหรอ
เออใช้เกมนี้แหละ มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
ตามสบายใจจังเว้ย
เฮ้ยรุดดี้มันจะสบายใจเกินไปแล้วอยู่ดูดิ เฮ้ยแต่พวกเฮียนะมันเล่นแบบนี้วะเกมที่แล้ว
ดูด้วยพี่ศัตรูไอมาบอกว่าไอมามันรวมกัน50,000อ่ะคะแนนความดีเราอาจจะไม่เท่ามันเลยนะเว้ยเอาไปรวมเป็นไอมา
คิดว่าเกมที่แล้วเราไปล่าบอสในเกม RO Jurassic หรือ RO อะไรให้มึงตีมา
เจเนซิสไอ้เหี้ยจุลศิกอะไรล่ะ
เหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่จุลศิกเหรอไอ้เหี้ยไดโนเสาร์เต็มเมืองเลย
อะไรพูดไม่รู้เรื่องไม่พูดภาษาไทยอีกแล้วนะ
ภาษาไทยแต่อยู่ไม่เข้าใจ เกมที่พี่ดีเล่นวันนี้ชื่อเกมว่า
พี่เกือบแล้ว
ไม่กูจำหมัดกันนะกูจะกดโลตัสหลังจากรีกูโลกกันกูน่าก๊อปตัวแรก
อันนี้มึงทำอะไรแปลกๆแล้วเหรอ
เป็นครั้งแรกที่พวกกูไม่โดนด่า
กูกำลังนั่งคิดอยู่ว่ามึงพูดเกมเฮียอยู่ในหัวกูเมื่อกี้มากกว่าคำว่าที่กูต้องวิ่งหนีด้วยซ้ำนะเว้ย
ก็ RO ที่มึงตีมไง RO Jurassic อะ
เนี่ยเหรอวะ
จูราสสิก
ทัน
วันนี้
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอบได้เลยไม่ว่า
โอ้โหขอบคุณมากรู้สึกสบายใจขึ้นมาเลยเปาะหนึ่ง
เฮ้ยที่แม่ง
เฮ้ยโอ้โหแคนเซิลมาแล้วหนีเลยหนีเลย ไม่ดีละไม่ดีละ
มันบนดันออกเว็บนึงมันดันกลางเว็บนึงเดี๋ยวเอาทีมทีมันน่าทิ้งบนแล้วเดี๋ยวผมดันล่างออก
อุ้ย
รอไว้ก่อนนะมึงเดี๋ยวกูฟอสให้มัน
ฆ่าคนของผมไหมพี่ทุกคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาทีมทีก่อนเอาทีมทีก่อน
ไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พึ่งอะไรมันฆ่าพวกกูแล้วแต่ไม่จะตาย
ไม่ teleport แล้ว
อุ้ยวินเหรอ
โอ้โห
โยนนี่
เฮ้ยแม่โยนมาให้ถึงที่ไอสัตว์ต้องอย่างนี้ดิวะโรชานเกมนี้จะไม่ฆ่ามึงมึงอยู่นี่แหละไอทิศมึงอะ
ไอ้ทีมทีดิทีมทีดิ
เฮ้ยเจอดอ
ใครเจอใครเราเจอมันใช่
เจอดอโคตรแรงมันแบ๊บใบไปแล้วนะมีใครมา
อะไรเนี่ยกูบอกทีมทีเอ๊ะเจ็ดแม่ตัวเอง
ไม่เมื่อกี้มันไหลไง
ตายได้เหรอ
มา
โอ้
เฮ้ยมาแล้วว่าเสียงนี้แหละเสียงนี้แหละผมบอกอยู่ว่าเกมกำลังสนุกเอ้ยทำไงวะเพื่อนเสียงนั้นมารู้มาสองคน
มาเฮียสองคนไม่ไหวต้องสามบวก
เออ
เธอใจเย็นเลยมันร้องคนเดียวพอแล้ว
แต่ก่อนตัวเองไม่มัด
ดีๆนะไอ้ดี เออ
ตายกูอ่ะ
สวยน้อง
เดี๋ยวกูเข้ารอ
นั่น
ร้อย
สวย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 หนีมาหนีมาหนีมา
พี่ผมมา
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกเดี๋ยวโดนอาติ
อุ้ยตายหมด
มันลาเบไปแล้วเล่นดิ
มึงยังไงเหี้ยอันนั้นเหรอ
มันต้องฆ่ามันก่อนมันอยู่ตรงเนี้ย
เอา
พี่อยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยไม่มีให้ใครให้ก๊อฟเลยสัตว์
แม่ น่าปัก skill 3ไปก่อนวะแต่ก็ไม่โดนอยู่ดี โยนนี่หว่าถ้ากลัวตอนแล้วกูโยน
ไปทำคลิปแล้วก็มาโรชันกัน support มาโรชันไม่ไปทำคลิปได้มา มึงไปกดตรงนี้ได้ไหมสโมกไปกดตรงนี้ได้ไหมกูจะ warp คนเน็กได้
เพื่อนมันเปิด
ด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เบรกคอยเอาคลิปก่อน อย่าตาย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 พอ
ไม่มีมานา ใครจะตาย
อย่าตายอย่าตายอยู่ในไม่ได้ยินเหรอเอ้า บอกว่าอย่าตาย
โดน poison
เอ้าบอกว่าอย่าตาย
ฮัลโหล
ไปรับไปทำกลาง
อาดิโอไม่มีสิทธิ์พูด
นี่คนคาร์ดิโอ
ทำกลางไปทำกลางไปทำกลางแล้วมาคอนเน็กกดเสากดเสา
ไม่หลายคำสั่งจังวะเพื่อน
เม็ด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 
เยี่ยมบิงเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอวะอ๋อมันมีเพื่อนซ้อน โอ้โหโห โอ้
วินอยู่ไหนวะ
หนีไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไอเมดเอาควีนดิเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอะไรอะ
ด้วยด้วย ด้วยด้วย จะไป
ไอ้เหี้ยแม่งหันหลังเหรอเพื่อน ยิงก่อนเดี๋ยวดิยิงก่อน โอ้ยเหี้ยคิดแต่เรื่องหนี
โดน tower ตีตายหมดแล้ว
ถอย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 
เฮ้ยโอ้โหก็โดนกูดิ
วัวหลบดิ
ไอ้เหี้ยเข้มจัดนั่นไง
ไอ้ที่นั่นมาโดนกู สามารถไปแบ็ค
กูแตก
มึงฟาร์มล่างมาดิ
ตามไปเลย เดี๋ยวกูแดงแล้วเปิดแม่งเลยดิมาดิ มีระเบิดปะวะ เมย์ขึ้นไหม ไอ้นี่บายแบ็ค
นี่ไงสโมกอ่ะเห็นป่ะ
ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยอยู่ปักซ้อนทำไมเนี่ย
แม่งโดนแม่งยิงแรงชิบหาย
โอ้ยพี่มัด
ด้วย โอ้ ตัว support กูไปทำอะไรอย่างนั้นไอ้สัตว์
พี่ม้าไปทำอะไรอ่ะพี่
หน้าเวฟออกมาเลยอ่ะไอ้สัตว์
พี่ม้าไปทำอะไรล่ะพี่เบ้า
จะขอปั๊มมันมาให้
คอมเน็กเลเวลนะมึงอ่ะ แต่ก็ให้กูใช้บายกูขอร้อง
ก็ไม่มาหน้า จะขึ้นเดี๋ยว
เต้ย แปลกแปลกแปลก
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วว่ะ
แย่แล้ววะ
ไม่ได้ไปแหลกนะแต่ว่าเมื่อกี้กูงงตำแหน่งลิฟต์มากเลยนะเมื่อกี้ ไปใส่กรอบป้อมอิมเมอร์ไปใส่กรอบป้อมได้ เอามาได้นะเอามาได้นะอยู่คนเดียว
แรงมากแรงมาก
ได้อยู่มั้ง
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวกูทำขวา มีหวาดสักอันไหมปักดิปักดิเดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ปักหวาดปักหวาดปักหวาด รอก่อนรอก่อน
มึงจะโดนลาเวทกันหมดเลย
รอก่อนรอก่อนรอให้กูเล่นก่อนดิ
กูจับมันได้นะ
มีบิงดูด
มีอูมีอู
มีบิงดูด
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าเปิดไม่ใช่ตัวเปิดเลือกเปิดทีเราช่วย เฮ้ยใครมันใครมันใครมันช้าๆระวังลาเวทครับใครมันใครมันใครมัน มึงไม่เคนไปเลยอะแค่ใครโอ้โหเดี๋ยวแม่
แม่เจมสวยมากพี่
โอ้ยไม่มีใครตี
ไอ้เหี้ยหมาติดเป้งมึงไอ้คนต้องตี หรือมึงจะให้ลิตี
ไอ้เหี้ยจะให้ตี ให้กูตีบ้างหรือยังไง
เหี้ยหมาติดเป้งไม่มีใครตีไอ้โบมอุ้ยโอ้ ต้องร้องระงมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยขนาดแพ้มันยังมีพ่นคำเท่ๆได้ไอ้สัตว์สุดยอด
ขนาดกูจะเอ็นมันยังให้กูเป็นเลดี้บอยเลยอ่ะเหี้ยชนะ
แม่งอยากกินเตี๋ยวเรือไว้ที่นี่
ทรมาน
ในที่
ลงไปอยู่ข้างล่างไปปักหวานหนึ่งเลยหน้าปักหวาดปักหวาดแล้วลงไปอยู่ข้างล่าง พี่มาร์ทปักเสา
โอ้ยโห
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยควีนไอ้เหี้ย
โอ้ยโห เท่เปล่า
เอามาก่อนเอามาก่อน กดไปแล้วหน่อย
เฮ้ยไลล่าอยู่ไม่มี ที่หรอ
เฮียพี่ดีเอาเกินเกมนี้
เป็นไงล่ะมึงต้องโดนเหมือนที่พวกกูโดน
ทำได้เฮีย
โดนแบบนี้มันต้องโดนแบบนี้
เออหลับได้สักที
ไอ้เจ้าควีนแม่งอันติกูแล้วอูให้กูสั่นใจเมืองเมื่อกี้ทำไมรีไม่ได้
โอเคอันนี้อีน้ำแล้วใช่ไหม
พอ
พอแล้วเฮียชนะก็คือพอ
มาไล่ 4K มึงไม่เห็นเหรอกูเพิ่งชนะเกมแรกวันนี้
มาว่ะพี่
ชนะแล้วชนะแล้วเกมนี้ชนะแล้ว
หลับได้สักที
เราชนะกันแล้วว่ะกูว่าไง
ดักกูทีอยากแพ้
เออไอ้ที่อยากแพ้ว่ะไอ้สัตว์เอ้ยแม่งชนะ
เฮ้ยไอ้นี่กดโซโล่ไว้ทุกคนไปรุมให้กำลังใจนะ
เฮ้ยไปให้กำลังใจไอ้ดี้นะไอ้ดี้กดโซโล่นะทุกคนนะ
ไม่มีวอลวันนี้เซิร์ฟไทยไม่มีวอล
ว้าว
ไปแล้วไปแล้วไอ้เฮียกูไปนอนได้สักทีเล่นตั้งนานเนี่ยแต่โดนตบเป็นขี้ไปแล้ว